สั่งส้มตำที่ร้านมากินที่ไรก็รู้สึกว่าไม่จุใจไม่อิ่มนะคะ วันนี้แอดจะพาเพื่อนๆมาตำส้มตำนะคะ โดยการตำเท้าไก่หรือว่าตำตีนไก่นะคะ ทำเองตำเองอร่อยเหมือนกันนะคะ ทุกคน เคล็ดลับในการทำต้มตีนไก่นะคะ ก็ง่ายๆนะคะ ก่อนที่เราจะมาตำส้มตำนะคะ เราก็จะมาต้มเท้าไก่กันก่อน เท้าไก่เราต้มวันนี้ก็1กิโลนะคะ ในการต้มของเราวันนี้เราจะใช้มะละกอนะคะ มะละกออ่อนนะคะ ในการต้มเราจะหั่นมะละกอเอาเมล็ดออกนะคะ แต่เราจะไม่ปอกเปลือกนะคะ ทุกคน นำไปต้มในไก่นะคะ ประมาณไม่ถึง30นาทีนะคะ ก็ได้ในระหว่างที่เราต้มไก่เราก็จะมาฝานเส้นมะละกอกันนะคะ ทุกคน เส้นมะละกอก็ทั้งใช้เครื่องฝานทั้งใช้มีดฝานนะคะ ไม่รู้ว่าจะมันเหมือนจะแข็งนิดนึงนะคะ ก็จะมาสับเอานะคะ ทุกคน สับใช้มีดฝานรู้สึกว่าชิ้นมะละกอเราจะพอดีคำกว่ากันนะคะ จริงๆการตำส้มตำนี่เราทำเองก็อร่อยเหมือนกันนะคะ มันขึ้นอยู่กับฝีมือของเราว่าเราจะปรุงรสชาติยังไงให้มันถูกปากของเรานะคะ วัตถุดิบเราก็จะมีแค่มะเขือเทศนะคะ มะนาวแล้วก็พริกแค่นั้นนะคะ ทุกคน เราก็ไม่มีเครื่องปรุงอะไรเยอะแยะนะคะ บางคนถ้าจะมีมะละกอมันจะมีมะกอกก็ใส่มะกอกได้นะคะ อันนี้เราก็จะใส่ผักชีใบเลื่อยด้วยนะคะ ผักชีใบเลื่อยนี่จะขาดไม่ได้นะคะ ในการตำเท้าไก่นะคะ หรือว่าตำส้มตำที่มีพวกเครื่องเป็นของคาวนะคะ เขาจะใช้ในการดับกลิ่นได้ดีเหมือนกันนะคะ เรามาเริ่มตำส้มตำกันเลยนะคะ พริกวันนี้เราก็ใส่ไม่เยอะนะคะ เราจะไม่กินเผ็ดเท่าไหร่นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาฝานมะเขือเทศนะคะ ก็เหมือนการตำส้มตำทั่วไปนะคะ มะเขือเทศก็จะมีหลายแบบนะคะ ในการทำส้มตำ เป็นมะเขือเคือ มะเขืออะไรก็ทำได้เหมือนกันนะคะ ปรุงรสก็ปรุงด้วยผงชูรสนะคะ น้ำปลา น้ำตาล แล้วก็ใครมีน้ำมะขามเปียกก็สามารถใส่น้ำมะขามเปียกได้นะคะ ก็จะทำให้รสชาติออกมากลมกล่อมนะคะ จะเปรี้ยวน้ำมะขามเปียกจะเปรี้ยวไม่โดด ไม่เปรี้ยวแหลมเหมือนใส่มะนาวนะคะ แต่วันนี้แอดก็ใช้มะนาวแต่ก็ใช้ไม่เยอะนะคะ เส้นมะละกอแล้วก็ซอยแบบฝานแบบพอดีนะคะ ก็จะได้เส้นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ปรุงรสชาติในการตำส้มตำก่อนนะคะ ถึงจะเอาเท้าไก่ที่เราต้มนะคะ พักไว้นำมาตำนะคะ อันนี้เท้าไก่ของเรานะคะ อันนี้ก็เปื่อยนะคะ สามารถร่อนจากกระดูกได้ดีเลยทีเดียวนะคะ ทุกคน เคล็ดลับนี้เพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะคะ ว่าการต้มเท้าไก่นี่ทำแบบที่แอดบอกนะคะ จะได้ผลจริงไหมนะคะ แต่ส่วนมากแอดก็ทำวิธีนี้ก็ได้ผลดีนะคะ ไม่เปลืองแก๊สไม่เปลืองไฟในการต้มนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นผักชีนะคะ ที่เราใส่ในการดับกลิ่น ใครอยากตำแบบใส่เส้นมะละกอ เส้นขนมจีนก็ได้นะคะ ก็จะอร่อยไปอีกแบบนึงนะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่ใส่ขนมจีนนะคะ คือขนมจีนก็จะเอาไว้กินแก้มต่างหากนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับ ส้มตำของเราวันนี้ตำตีนไก่นะคะ ทุกคน จริงๆตำเผ็ดๆนี่จะอร่อยมากนะคะ แต่วันนี้มีเด็กมีอะไรกินด้วยเยอะแอดก็เลยตำแค่นี้นะคะแอดไม่ได้ถ่าย ตอนที่กินให้ดูนะคะ ทุกคนแอดจะถ่ายแต่วิธีขั้นตอนในการทำนะคะ คนที่ทำกับข้าวบ่อยๆก็สามารถทำกินเองได้นะคะ ไม่ต้องเสียเงินไปซื้อนะคะ ก็ประหยัดไปได้เยอะนะคะ เท้าไก่1 กิโลนี่ ทำได้เยอะมาก สามารถนำมา ต้มได้อีกนะคะ ทำเป็นซุปเปอร์ตีนไก่ได้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับตำตีนไก่ของเราวันนี้สำหรับคลิปนี้แอดก็ ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ